สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับดิฉัน วราภรณ์พุ่มไพศาลชัย วันนี้ดิฉันยินดีมากที่จะได้มาพูดเรื่อง ดนตรีเยียวยาชีวิตเราได้อย่างไร อันดนตรีมีคุณทุกอย่างไป ย่อมใช้ได้ดังจินดาข้าบุรินทร์ดนตรีมีความสำคัญต่อชีวิตมนุษย์มาก เพราะเป็นวิถีทางหนึ่งที่คนเราจะได้แสดงออกมาซึ่งความรู้สึกต่างๆ และอารมณ์ต่างๆ ดนตรียังเป็นหนทางหนึ่งแห่งการหนีพ้นออกจากความทุกข์ทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายและลดความตึงเครียดในชีวิต ดนตรีช่วยกระตุ้นให้เกิดความคิดความสร้างสรรค์ และความบันเทิง ดังจะกล่าวต่อไปนี้ ดนตรีมีเป็นองค์ประกอบได้แก่ เสียง เมโลดี้ จังหวะ harmony texture structure หรือ form expression เช่น dynamics tempo หรือ articulation เสียงดนตรีช่วยให้เกิดความบันเทิง ทำให้อารมณ์ดีสดใสร่าเริง เสียงดนตรีเมื่อเข้าไปในสมอง จะช่วยกระตุ้นสมองให้เกิดคลื่นสมองที่มีความสุข ผ่อนคลาย หายเครียด และจิตใจสงบได้เป็นต้น ดนตรีช่วยทำให้ฉันหาความสมดุลกับธรรมชาติได้ ทำให้เกิดความรู้สึกซาบซึ้ง เกิดความคิดสร้างสรรค์ ดนตรีมีภาษาแห่งความรู้สึก จิตใจ อารมณ์ สะท้อนภาวะด้านใน โดยสรุปแล้ว ดนตรีช่วยทำให้ชีวิตมีความสุข มีความหวัง มีการแสดงออกอย่างผ่อนคลายและหายทุกข์ได้ ดังคำกล่าวที่ว่า ชนใดไม่มีดนตรีการ ในสันดานเป็นคนชอบกลนัก ขอบคุณค่ะ